สวัสดีครับ มื้อนี้ พบกันยามแลงคือเก่า มื้อมื้อวานยามมื้อเช้ามื้อนี้ยามมื้อแลง มื้อนี้ไปงมบักหอยมาครับ งมบักหอยเล็บมาอยู่ อำเภอ วังสามหมอ ไปทางกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์อำเภออำเภอสามชัย มีตัวใหญ่พี่น้อง มีแต่รุ่นนี้เลยครับ นี่รุ่นนี้เลย รุ่นใหญ่ๆเต็มเต็มน้ำแน่นเลยครับ อืม เลี้ยงแซ่บ เดี๋ยวแต่มันถือกินเปียกไป มันตัวใหญ่แห้ง นี่ครับเนี่ย อ้าวตัวใหญ่แน่นดีครับ แซ่บแห้ง บอกไปเลย ก็ลำเปล่าครับ ไป เป็นถึงงมอยู่เพื่อนลำเปล่า มีตัวใหญ่โตใหญ่แห้ง มันจะรุ่นนี้เลย รุ่นใหญ่ครับเบิ่งอีโปเบิ่งอีโป ใหญ่กว่าอีโปอีก ที่แรกว่าสิพากันไป เขื่อนอุบลรัตน์ ไอ้ว่าเขื่อนอุบลรัตน์มันตัวน้อย เลยว่าไปเดี๋ยวไปเขื่อนลำปาว แต่ทั้งวังสามหมอไป สามชัย ครับครับ เรียนน้ำแหละทั้งแหล่ทั้งดำตากแดดพร้อม อืม แซ่บครับแซ่บ แล้วมืออื่น มืออื่น ผมสิมานำเสนอ อ่า ตั๊กแตนที่ผมเลี้ยงไว้มืออื่นมืออื่น ผมสิมานำเสนอตั๊กแตนที่ผมเลี้ยงไว้ ว่า มันใหญ่ส่ำใดแล้ว ผมสิพาเข้าไปอยู่ในกรงมันเลยกรงตั๊กแตนเลยมืออื่น อ่าสำหรับการมื้อนี้สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องทุกผู้ทุกคนนะครับ อ่ากดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมสับตะไคร้นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมเดี๋ยวมันสิมีคลิป เกี่ยวกับการเพาะตั๊กแตน การเลี้ยงตั๊กแตน การ เพาะฟักไข่ตั๊กแตนอยู่ในคลิป ผมสิมานำเสนอ ให้เบิ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ